สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้แบงก์ก็เก็บร้านเสร็จแล้วนะคะ แบงก์มีนัดสัมภาษณ์งานด้วยนะคะ มีนัดสัมภาษณ์ตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะคะ สองบริษัท แบงก์ก็เลยมีพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่น่ารักนะคะ เหมาไก่ทอดแบงค์มาทำบุญตอนแรกพี่จะให้ป้าน้อยนะคะ ขอขอเอ่ยนามนะคะ เป็นป้าน้อยนะคะบุคคลที่น่ารักวันนี้นะคะ ที่เหมาไก่ทอดแบงค์กับกอฟนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริง แม้แม้แต่เป็นพี่ๆที่เข้ามาดูหรือว่าพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะแบงค์ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะคะไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ไม่รู้จักกัน แต่ว่ามาคอย support เราสองคนนะคะ อันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนแรกป้าน้อยบอกว่าจะให้น้องสาวมาเอานะคะ แต่ว่ามันอยู่ระยะทางกันมันไกลกันมากนะคะห้าสิบกิโลเลยนะคะ มันไกลมากนะคะป้าน้อยก็เลยให้แบงก์กับก๊อฟนะคะ เอามาถวายวัดนะคะ เพื่อที่จะได้บุญต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้พี่พี่เป็นกำลังใจให้แบงค์สัมภาษณ์งานผ่านด้วยนะคะ ก็เดินไปถามนะคะ เป็นไง ฉันแล้วเหรอ
หืมจะบอกเอาเข้าไปถวายได้ไหม
เอาไปถวายเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเบนจะเข้าไปถวายกับของ
เปิดรถนะ
เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปถวายพระกันนะคะ มีข้าวเหนียวน้ำนี้วันนี้เราก็ขายของได้สองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยๆสู้ๆกันไปนะคะ ขอบคุณป้าน้อยด้วยนะคะ ที่ให้เราร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ แบงก์ก็ได้บุญด้วยป้าน้อย และก็พี่พี เอฟ ซี ทุกคนก็ได้บุญด้วยกันนะคะวัดร่มรื่นมากเลยนะคะ หลวงพ่อให้เอามาถวายเลย หลวงพ่อพระเยอะไหมคะ
พระ พระไม่เยอะ กรวดน้ำรับพรก่อน
รับพรนะคะ
นี่ตรวจน้ำอยู่ข้างในตรงนี้ ยะถา วาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินาเปตานัง อุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจโตสัพเพปุเรนตุ สังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีเลสนิจังมุทธาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มีถวาย สร้างกระเบื้องด้วยนะคะ เอ้ย ถวายกระเบื้องมุงหลังคาด้วยนะคะ กุฏิหอกลางนะคะ แผ่นละยี่สิบบาท นี่นะคะ หอนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้แบงค์และก๊อฟได้ร่วมทำบุญและเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่คอย support เราสองคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพยายามอดทนแล้วก็ ให้ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ